สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาท์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ฝนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะเปิดด้วยเรื่องราวสุดน่ายินดีข่าวนี้กันเลยค่ะสำหรับพี่โอ๋ภัคจีรานั่นเองค่ะที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มคุณทนายสุดหล่อเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีกันค่ะผู้ชมต้องบอกเลยว่าบรรยากาศโมเมนต์เนี่ยเต็มไปด้วยเพื่อนของพี่โอ๋ค่ะมีทั้งพี่หนิงทั้งพี่เมย์และอีกหลายคนเลยที่ไปร่วมเซอร์ไพรส์กันในครั้งนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศงานเนี่ยน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆที่สำคัญเจ้าสาวแอบปาดน้ำตาเพราะว่าซึ้งใจด้วยนั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ยสวยมากๆค่ะต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยมากหุ่นเหินกลับมาเสียดังเดิมบอกเลยพี่โอ๋เนี่ยก็คือยืนหนึ่งมากๆค่ะเรื่องของรูปร่างหน้าตานั่นเองค่ะอะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ขอแสดงความยินดีกับพี่โอ๋แล้วก็คุณเบียร์ด้วยนะคะปิดท้ายเรื่องราวดราม่าเรื่องนี้กันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มซันวงศธรและก็สาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะกับมีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อหนุ่มซันเขาได้มีการลงคลิปซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบตรวจให้ละเอียดนะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นคลิปหลุดออกมาซึ่งเห็นส่วนทรงองค์เอวของคุณแพรวพราวเขานั่นแหละทีเนี้ยชาวเน็ตเขาก็เลยเอาไปดราม่าเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาถึงความเหมาะสมไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะทุกคนหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย แล้วก็มีกระแสมาแบบนี้ด้านของคุณซันเขาก็รีบลบโดยทันทีค่ะแล้วก็ล่าสุดออกมาไลฟ์สดแล้วออกมายอมรับค่ะว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองไม่ได้ตรวจคลิปไม่ดีก่อนและที่สำคัญเนี่ยวอนทุกคนเลยว่า หยุดบูลลี่เมียเขานั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยก็รักเมียเขามากอ่ะไปฟังเสียงหนุ่มซันกันเลยค่ะ
คือคลิปเนี่ยและกระจกมันสะท้อนและในระหว่างนั้นน่ะกำลังลบหน้าอยู่นะครับกำลังลบหน้าและตอนนี้เนี่ยอ่า เขาจะบีบผ้าขนหนูมันมันก็เป็นการสะท้อนไปนิดหนึ่งแต่โดยที่ เราเนี่ยลงเลยแล้วเราก็ลบออกนะครับไม่ใครจะไปนั่งถ่ายที่มันมันผมว่าทุกคนไม่มีใครเจตนาอยากจะถ่ายเมียตัวเองลงแบบนั้นหรอกครับ ผมก็ลูกผู้ชาย เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง save เมียผมแต่การที่มันออกไปผมก็รีบลบโดยที่ เราต้องการที่อาจะขายดีท็อกโดยที่เอ้ยเรากินแล้วถ่ายแล้วมันสะท้อนโดยที่เขาก็ save เขาอย่างเต็มที่มันอาจจะเห็นแวบๆไปแวบหนึ่งอะช่วงหน้าอกอ่าช่วงหน้าอก แต่บนใบหน้าบนแบบช่วงล่างน่ะไม่เห็นเพราะนางใส่กางเกงแต่นางจะบีบผ้าขนหนูแล้วมันสะท้อนมาดีในระหว่างนั้นน่ะมันกำลังผมกำลังจะแบบ อ่าตัดคลิปลงแล้วคุยกับพี่บอยด้วยเพราะแกลืมโทรศัพท์เอาไว้ในรถในระหว่างที่คุยก็ตัดตัดแล้วแพรบอกลงเลยเธอลงเลยโดยที่เราไม่รู้ถ้ารู้ไม่มีใครอยากให้ลงหรอกครับถูกไหมเมียตัวเองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าลงไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจ แล้วมันก็ไม่เป็นแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงด้วย คนที่ไปแบบ ซ้ำไปถามไปอะไรเงี้ยผมคิดว่าทุกคนไม่มีใครไม่เคยแบบแวบๆไปแต่เพียงแค่มันเป็นแพรวๆมันต้องโทษตัวผมนี่ที่ผมแบบถ่ายแบบนี้นี่ที่มันสะท้อนไปโดยที่รีบลงแต่มันไม่ได้เห็นว่าอุ้ยเห็นเห็นเป็นหน้าอกแค่นั้นแหละ นะครับเห็นเป็นหน้าอกเออแค่นั้นเองผมจะพูดแค่นี้แล้วผมจบแค่นี้นะจะตัดไปลงจะด่าผมจะอะไรเอาเลยแต่อย่าแต่อย่าไปบูลลี่ ไปบูลลี่ความเป็นผู้หญิงเออแค่นี้พอมันดูไม่เท่อะมันดูไม่หล่อเออแถวบ้านมันดูไม่หล่อ ผมเข้าใจว่าเพจหลายๆเพจอะที่ไม่ชอบเนี่ย ก็พยายามที่แบบจ้องอยู่แล้วแต่มันก็มันเกิดจากที่เราถ่าย อ่าคือห้องผมอะ <coughs> ห้องผมเนี่ยมันเป็นกระจกรอบๆนึกออกไหม กระจกรอบ แล้วตอนนี้ในระหว่างที่แพรวไปหยิบผ้าขนหนูพอดีแค่นั้นเอง สองคนแฟนอะอยู่ด้วยกันอะ ประตูห้องน้ำปิดอยู่แล้วแต่กลับมาลบหน้าไงระหว่างเขาถอดเขาจะหยิบผ้าขนหนูมามันสะท้อนออกไปแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรครับถ้ามันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจสิ่งที่น่าแฉกันมันมันก็ดูเท่ดูแบบได้เกสเมนต์ของเพจก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยแต่ผมมองว่ามันไม่เท่ถ้ารักกันหรือว่า อ่า เขาเรียกว่า มีจาบันพอเลยครับผมฝากนะครับว่า มันมันมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้เห็นอะไรสักขนาดนั้นอะแต่มันแวบไป แต่มันก็ดูว่าถ้าไปขยี้เป็นคำว่าแพรวๆแค่นั้นเอง แต่ความเป็นลูกผู้หญิงเราควรที่ต้อง safe มากๆเลยนะครับมันไม่ได้ดูเท่หรือว่าดูได้เก็บไหมหรอกครับมันดูเป็นการเหยียบย่ำซึ่งกันและกันนะครับแต่เข้าใจได้ว่ามันห้ามไม่ได้หรอกเอาเราเราต้องยอมรับตรงนี้ว่า อ่ามันห้ามไม่ได้แล้วก่อนอื่นที่เราจะไปพูดหรือไปอธิบายเราต้องเราต้องโทษตัวเองว่า ที่หลังเราต้องระมัดระวังเราต้องระมัดระวังมันเราไปโทษคนอื่นไม่ได้หรอกเพราะมันออกจากเพจเราเราต้องโทษตัวเอง
อ่ะก็อย่างที่หนุ่มซันบอกค่ะเป็นเรื่องของความผิดพลาดไม่ได้มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นและก็ยืนยันตรงนี้เลยว่าตัวเองแล้วก็ภรรยาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะปล่อยภาพอะไรแบบนี้ออกมาเลยนั่นเองค่ะอ่ะยังไงก็แล้วแต่ค่ะต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ของเราด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และ YouTube Madame Channel สำหรับวันนี้ฝนขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ